ไปนะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันนึง <laughs> คันเดียวไม่เคยจบ อ่ะนี่
สีเดี๋ยว
นี่โอ้โหนี่แบบว่า เออ นี่คือแบบว่าสดๆร้อนๆนะอาจจะมืดนิดนึงนะคะก็ประมาณนี้เฮ้ยจริงๆมันเปิดไฟได้เฮ้ยโอ้โห <laughs> ทุกคนดูพอเปิดไฟแล้วแบบว่า
จะเป็นสภาพนี้
นี่ค่ะ
ถ้าเทสที่เป็นอะไร
สุดยอดเลย
ดูสีนี้แต่ไม่มีตัวนี้ตัวเดียวตรงนี้หมด ยังไม่มี รถอะไรนะรถอะไรก็ต้องก็ต้อง
อือหือ
ก็รวยแล้ว
เดี๋ยวเราไปชมข้างหน้าบ้าง
ดูสีนี้
อันนี้สีอะไรนะลูกอ๋อ นี่โอ้ นี่นะคะ
เดี๋ยวอ่านผมจะพูดกับพันเท่าไหร่เดียวพี่นะพูดเองไป
โอ้โห รถบ้านนอก
สามพันห้าสามพันห้าหลายแรง ถูกป่ะ
อันนี้คือสำหรับสายลุย น่าจะมาจากแบบว่าในป่านะคะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คสภาพ
มีได้พันหนึ่งนี่อันนี้มีได้พันหนึ่งอันนี้ได้ อันนี้ได้แต่อันนี้ก็ติด อันนี้ได้โดน โดนเลยนะ ปีโน่เขาครับเปลี่ยน พี่โน่นี่รถได้ไหน เป็นรถได้โน่ สุดแล้วปีโน่นะ
นี่พาดูชิ้นส่วนสีม่วงสีม่วง
ร้านไม่เอาไม่เป็นไร จะหาช่วงไปให้ได้
อันนี้น่าจะเป็น เจ อาร์ นี่นี่ โห มาเดี๋ยวเราไปคำนวณกัน